ผมบาง ผมร่วง เวลาสระหลุดมาเป็นกำมือ หาผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆที่มาดูแลเส้นผมหลากหลายยี่ห้อ แต่ใช้ไปทุกยี่ห้อก็ไม่เกิดผลอะไรเลย ก็ถอดใจ สวัสดีครับ ผมธีรโชติแต่ก่อนผมมีปัญหาเรื่องเส้นผมเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ผมบาง ผมร่วง ก็หาผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆที่มาดูแลเส้นผมหลากหลายยี่ห้อ แต่ใช้ไปทุกยี่ห้อก็ไม่เกิดผลอะไรเลย ก็ถอดใจเพราะไม่เห็นผล เพื่อนๆก็ทักบ่อยขึ้นบอกว่าผมบาง บางมาก เส้นผมเล็กหลุดร่วงเวลาสระผมหลุดมาเป็นกำมือกำมือ ผมไปเจอผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง ผมก็ศึกษาอยู่พัก ก็ลองเปิดใจใช้ของ Havilah ดู ในใจผมคิดอยู่ว่าผมใช้ของ Havilah เนี่ยประมาณ หก เดือนถ้าไม่เห็นผล ผมก็จะเลิกใช้ ผมใช้ Havilah ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้เวลาในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Havilah สาม เดือนกับอีกสิบสองวัน เส้นผมของผมขึ้นหนามาก ถูกใจผมมาก แต่ก่อนออกไปข้างนอกต้องใส่หมวก เวลาไปไหนฝนตกหัวเปียกจนเห็นชัดมาก แต่เดี๋ยวนี้มั่นใจมากขึ้นครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ